สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บังไม้นะครับ เอา สันนอกสเต็กร้านตัวเองมาย่างให้ทุกท่านดูนะ อันนี้คือย่างเสร็จแล้วนะครับ เอ่อผมอยากอธิบายวิธีทำให้อร่อยนะครับสำหรับผมนะ ผมดูสไตล์ฝรั่งมานะ เนื้อที่ดีอะครับ เราแค่เอาเกลือแล้วก็พริกไทยตำให้หยาบๆหน่อย ทาไปแค่นั้นเองครับ ที่สำคัญเตาถ่านครับกลิ่นถ่านมันจะไปเกาะเนื้อครับ แล้วมันจะอร่อยกว่าเตาแก๊สนะครับ ทุกคน นะแค่เกลือพริกไทยจริงๆเนื้อที่ดีมันมันทำแค่นั้นจริงๆครับ นะครับ เนี่ยเราก็ย่างมันไป อ่ะแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อคนที่กินสเต็กเป็นอ่ะ ข้างในต้องเป็นมีเดียมนะครับชมพูอ่อนๆอ่ะ เนื้อมันจะนุ่มมันจะได้รสเนื้อที่ดีที่สุดแต่บางคนต้องชอบกินแบบสุกเลยอ่ะผมบอกเลยว่ารสชาติมันจะ ไม่ใช่ที่สุดของเนื้อนะ อ่ะแล้วด้วยความเป็นคนไทยนะครับคนไทยก็ต้องมีเผ็ดมีเปรี้ยวใช่ไหม ท่านก็ทำแจ่วไว้สักถ้วยหนึ่ง เนี่ย หั่นปุ๊บ จิ้มกระแจ่ว ทุกอย่างคือจบครับ ผมเคยไปกินอ่ะอย่างอย่างชิ้นนี้นะ อ่ะตัวตัวอย่างชิ้นนี้เนี่ยถ้าร้านหรูๆนะ ชิ้นนี้ผมให้สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะครับเพราะเขาต้องบวกนะ ถ้าคนกินสเต็กจะรู้ดี เนี่ยแต่ร้านผมเนี่ยชิ้นนี้ผมว่าไม่ถึงสองขีด มาซื้อที่ร้านผมร้อยเดียว แล้วท่านก็ไปตำไปตำตำแจ่ว แล้วก็ย่างแบบผมเนี่ย แค่นั้นเองครับรสชาติคือยิ่งกว่าภัตตาคารเลยครับ อันนี้เราเราเรากินมาทั่วแล้วชีวิตผมอะนะสุดท้ายมาจบที่หน้าบ้านตัวเองอะอร่อยสุด ครับสนใจก็แวะมาได้นะครับทุกคน นะที่ร้านเนื้อบังไม้นะครับ สวัสดีครับ